สวัสดีครับถิ่นอีสานสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากิน ปลาส้มคือส้มปลาล่ะพี่น้อง นี่ก็ลูกโดดพี่น้องหมักพริกพริกสดพี่น้อง ผักมีหลายหมักแตงหมักมะละแล้วก็ผักแก้เผ็ดพี่น้องมีแจ่วขมพร้อมเด้อมื้อนี้แจ่วขมพี่น้องนี่นี่ มาพี่น้องมา นี่ ปลาส้มพี่น้องคำใหญ่ๆเลย อืม อืมชอบ อืม คำใหญ่โพดบ่ อืม อืมน้องมาพริก อืม แซ่บดีพี่น้อง ปลากำลังสมพอดี เหมือนน้าจ่ำแจ่วขมเพิ่งนะ อืม อืมชอบ มังแตงแก่เผ็ดพี่น้อง อืม อืมรส อืม ตอนละคำเลยพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อืมแซ่บดีพี่น้อง อืม อ่า เอามาจ่ำแจ่วขมเลยก่อนนะ มันคือสีก็เข้ากันพี่น้อง อืม อืม อืมเข้ากันดีพี่น้องแจ่วขม ผมไปซื้อพวกดีมาต้มไว้เป็นขวดเด้อของ ของผมอ่ะ หัวมักกินขมนะพี่น้อง ไปซื้อพวกมาต้มไว้เลย อืม เนี่ย อืม หนองมะละพี่น้อง อืมกรอบ อืม สุดยอด บ้า ทั้งเจอลูกโดดทั้งเจอแก้วขมพี่น้อง เหงื่อแตกบาน อืม ลูกโดดหลวงพ่อพี่น้องจำแก้วขมอีก อืม อืม แซ่บขนาดนี้เป็นไง อ๋อ แซ่บแห้งพี่น้องพี่น้อง ลูกโดดพี่น้อง เผ็ดจนหอนเลย โอ้ยเผ็ดคักแห้งพี่น้องเหงื่อแตกอีกแล้ว ลูกโดดว่าพอจำเกี๊ยวขมอีกนี่ เย็นน้ำมีหัวหมักแตงจอย อืม เอาผสมมาคุยแก้วผมเลยพี่น้อง อืมเข้ากันบ่ โอ้ เข้าคือเก่า อืม โอ้มันนี่ยังเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ลำพังดุดโดดกับบ่แห้งเลยพี่น้อง เจอแจ่วขมเข้าไปอีกอ้อ อืม อืม เหงื่อแตกภูเขาเลยพี่น้องบ้าน โอ้ อืม มา มาจำแจ่วขมอีกพี่น้อง อืม โอ้สุดยอดพี่น้องมื้อนี้ ลองมาเลยพี่น้องเด้อแจ่วขมกับปลาส้มเข้ากันดีอยู่ อืม บาดว่ะ แซ่บเลยพี่น้อง อืม บ่เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ด อืม อืม โอ้ยพี่น้องแซ่บดีอยู่มื้อนี้ กินส้มปลาปลาส้ม กับแจ่วขมพี่น้อง ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสานถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ